ครับผม พบกับช่างเก่งแล้วนะครับผมวันนี้จะมาบอกอวิธีการใส่วงเดือนนะครับ วงเดือนตัวนี้นะครับบางทีลูกค้า หรือว่า เย็บเย็บไปแล้วบางทีมันหลุดนะครับ จะอยู่ด้านในข้างล่างนี้นะครับ ถ้าเป็นจากกระเป๋าหิ้วเปิดแบบนี้นะครับผม นี่นะครับจะเห็นอยู่ด้านในนี้นะครับ นี่นะครับเห็นชัดไหมครับนี่ไงให้ดูนะครับบางทีเย็บเย็บไปแล้วหลุดนะครับหลุดหรือว่าบางทีมันไปติดขัดหรือว่าเส้นด้ายเข้าไปขัดหรือว่า มีปัญหาเข็มหักนะครับแล้วไปคาอยู่นะครับ แล้ววิธีเราถอดออกมาแล้วบางทีเราไม่รู้ว่ามันอยู่แบบไหนอยู่ลักษณะแบบไหนนะครับ วิธีใส่บางคนบางคนเขาใส่อย่างนี้นะครับซึ่งถ้าใส่อย่างนี้จะไม่ถูกนะครับต้องเอาตัวหมุดเหล็กตรงนี้นะครับออกมาด้านนอกนะครับ วิธีใส่นะครับบางทีตัวนี้อาจจะอยู่ฝั่งนี้ หรือว่าอยู่ฝั่งนี้หรืออยู่ด้านบนนะครับ บางทีถ้าเราใส่ไปอย่างนี้บางทีไม่เข้านะครับอยู่ลักษณะแบบนี้บางทีเข็มเข้าไปขวางอยู่นะครับบางทีเขาก็จะไม่เข้านะครับ เนี่ยครับบางทีใส่ก็ใส่ไม่ตรงจุดอะไรอย่างนี้นะครับ วิธีใส่นะครับให้อยู่ ให้ตัวเขาควายตรงนี้นะครับ อยู่ฝั่งนี้นะครับ แล้วเข็มขึ้นสุดนะครับเข็มจะขึ้นสุดด้านบนแบบนี้นะครับแล้วตัวนี้อยู่ฝั่งขวาเอาฝั่งซ้ายนะครับเสร็จแล้วเราก็เอาวงเดือนตัวนี้นะครับหันขึ้นแบบนี้นะครับเอาด้านแหลม อย่างนี้ลงอย่างนี้นะครับวิธีใส่นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ นี่นะครับใส่เข้าไปเขาก็จะอยู่ในร่องบังคับแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับอยู่ในร่องบังคับเสร็จเรียบร้อยเราก็เอาตัวนี้นะครับปิดตามนะครับ ฝาที่เราถอดออกมานะครับใส่คืนเข้าไปนะครับใส่วิธีใส่นะครับเราก็สังเกตดูมันจะมีหมุดนะครับ มีหมุดบังคับอยู่นะครับให้หมุดตรงนี้เข้าในร่องตรงนี้นะครับเขาจะมีร่องเว้าบังคับอยู่นะครับเห็นไหมครับ ร่องเล็กๆตัวนี้นะครับเราก็จะเข้าร่องนี้นะครับ วิธีใส่ก็ใส่ขึ้นไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ดันเข้าไปนะครับเขาจะอยู่ในร่องแบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็ล็อกครับผม มีตัวล็อก ฝั่งซ้ายนะครับล็อกให้ดังแก๊กนะครับแล้วก็ฝั่งขวานะครับ นี่นะครับ แล้วก็ลองหมุนดูนะครับ นี่นะครับง่ายๆเลยนะครับวิธีใส่วงเดือนจากกระเป๋าหิ้วนะครับหรือว่าจากเล็กซิงเกอร์จากหัวดำนะครับ นี่นะครับวิธีใส่ง่ายๆเลยนะครับแบบนี้นะครับลองหมุนดูนะครับถ้าไม่ติดขัดอะไรแล้วก็ ถือว่าใช้ได้ตามปกตินะครับผม นี่ครับง่ายๆนะครับผมวิธีการใส่วงเดือนนะครับกับช่างเก่งนะครับผม ถ้าท่านไหนมีปัญหาเรื่องจักรก็สามารถคอมเมนต์สอบถามมาได้นะครับว่าจักรยี่ห้อนี้พอทำแล้วเป็นแบบนี้อาการเป็นแบบนี้แก้ยังไงนะครับถ้าสอบถามมาได้นะครับผมเบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม สาม เก้า หก สี่ เจ็ด แปด นะครับผมกับช่างเก่งรับซ่อมจักรเย็บผ้านะครับผม รับซ่อมจากทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับผม ผมขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ